ญาญ่า ณเดชน์หย่อนซีนหวานตอกหน้าคนชอบเสี้ยมเต็มๆ ความรักฉ่ำมั่นคงมีโมเมนต์น่ารักน่ารักมาฝากแฟนคลับชาว NY อยู่เป็นประจำสำหรับคู่รักซุปตาร์ที่ผันตัวจากคู่จิ้นมาสู่คู่จริงอย่างพระเอก ณเดชน์ คุกิมิยะ และ yaya urassaya ที่แม้ว่างานจะหนักหรือตารางงานจะยุ่งแค่ไหนก็หมั่นเติมความหวานให้กันอย่างสม่ำเสมอตลอดเลยล่ะค่ะ แต่ก่อนหน้านี้ก็เพิ่งมีชาวเน็ตขี้เสี้ยมมาปั่นประสาทกุเรื่องมือที่สามมาปั่นกลางไอจีของฝ่ายชาย ซึ่งพี่แบรี่ของเราก็ไม่ได้ตอบโต้อะไรใดๆ แต่ล่าสุดสาวญาญ่าก็ไปหย่อนภาพสวยๆ นั่งกินอาหารชิลๆริมแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งเป็นมุมเดียวกันเป๊ะกับหวานใจณเดชน์ นั่นก็แปลว่าทั้งคู่เขาเดทกันนั่นเองล่ะค่ะ แถมหนุ่มณเดชน์ยังโผล่คอมเมนต์ถึงหวานใจอีกด้วยค่ะว่าจ๋วยมาสั้นๆแต่ได้ใจความ รู้เลยว่ามาจากใจใช่ไหมล่ะคะหนุ่มณเดชน์ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ